ช่วงนี้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ตุลาจะออกพรรษาใช่ไหมคะ
ถูกสิ
ครับ
หลายๆวัดก็ต้องเป็นอะไรคะ ทอดกฐิน
เออถูก
อาใช่
คราวนี้มีมิจฉาชีพไปหลอกวัด
อ้าว อีกแล้ว
วัดแห่งหนึ่งอยู่ย่านปากเกร็ดจังหวัด
อืม
อ่า
นนทบุรี หลอกยังไงรู้ไหมคะ
ยังไงเธอ
บอกว่าฮัลโหลสวัสดีครับ ขอเรียนสายท่านเจ้าอาวาสครับ
เออ
อา
ผมบุญชัยเป็นเจ้าของบริษัทวิศวะพัฒนกิจ
เออ
อืม
ผมเนี่ยต้องการอยากจะทำบุญทอดกฐิน เพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยอยู่โรงพยาบาล
อืม อ่
อืม
อยากทำบุญโดยเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
า โ
โอ้โฮ
รถปิกอัพสองคัน
ห
โอ้โฮ บุญใหญ่
พระบูชาขนาดใหญ่และองค์เล็กรวมเป็น ยี่สิบสี่ องค์
อา
งาช้าง หก คู่
โอ้โฮ เยอะ
โห
เครื่องลายคราม
มาก
โต๊ะโซฟา และจะถวายกุฏิให้อีกเจ็ดหลังครับ
โอ้โฮ
โหมหาเศรษฐีแล้วเนี่ย
โอ้โฮ หลอก โอ้โฮใหญ่โตมากเออ
ขณะอย่างนี้ท่านเจ้าอาวาสก็แบบว่าโอ้เห็นว่าพุทธศาสนิกชนมี
อืม
อืม
จิตใจอยากที่จะ
เออ
อืม
ทำบุญ
อืม
ท่านก็เอาได้รับไว้
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ว่าต้องใช้รถบรรทุกสามคัน
อ๋อ เพราะของ
อ่า
หลังจากนั้นนายบุญชัยให้ลูกน้องโทรมา
มันเยอะเออ ค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นลูกน้องนายบุญชัยครับ
อ๋อ
อืม
เสียบุญชัย
ทำเสียงเอง ดัดเสียงเองไหมหรือคนอื่นอีก
เปล่า
เป็นแก๊ง
หนูทำเอง
<laughs> นี่นายบุญชัยดัดเสียง
อรรถรสอะเนาะอา
เปล่าหนู
อรรถรสอรรถรส
เล่าซิอรรถรสซิ
ทำเอง ลูกน้องเสี่ยบุญชัย
เออ
อา
บอกว่าเออถ้าจะเกิดถ้าเกิดขนของทุกอย่างมาครับ
อืม
อืม
อาจจะต้องรบกวนมีค่าขนย้ายจากทางวัดหน่อย
อ๋อ
อ๋อใช้วิธีนี้
ใช้วิธีอย่างนี้ จะเอาค่าขนย้าย
ทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ
โอ้โห
ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็น่ารักโอนไปให้ห้าหมื่น
โอ
โอ๊ย ตาย้ แล้ว
โอนไปห้าหมื่นปุ๊บลูกน้องบอกว่าท่านเจ้าอาวาสครับรถยางแตก
อืม
รถยางแตกขนมาไม่ได้ครับโอนเพิ่มให้อีกหนึ่งหมื่นได้ไหมครับ
ต้องไปซ่อมยางอีกเหรอ?
ได้คืบจะเอาศอก
ท่านก็โอนไปอีกหนึ่งหมื่น
โอ๊ย ท่าน สงสารมาก
รวมเป็นหกหมื่น
ตายแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
หกหมื่นหลังจากนั้นลูกน้องโทรมาโอ้ยติดขัดอีกแล้วอะครับ
อืม อะไรอีกอะ?
อาจจะต้องขอแบบเออ
น้ำมันหมดเหรอ
โอนโอนมาเพิ่มได้ไหมครับ
อ๋อ
โอ้ตาย
ท่านเจ้าอาวาสรู้สึกว่า
เอะใจหรือยังท่าน
เอะแล้ว
อ
เอละ
มีพิรุธ
า โอ้ตายแล้ว
อืม
ก็เลยไม่โอนไปคราวนี้ติดต่อไม่ได้
อืม
เงียบเลยไง
อา
ทั้งเฮียบุญชัยและลูกน้องของเฮียบุญชัย
อืม
แม่
คราวนี้ก็แจ้งตำรวจสิคะ
อืม
พอแจ้งตำรวจปุ๊บก็ไปรู้ว่าไม่ได้โดนวัดเดียววัดอื่นก็
อ้าว
ก็โดน
โดน แล้วอีกวัดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคืออีกทางอีกวัดหนึ่งเนี่ยชะล่าคือเหมือนกับว่าเอะใจ
โอ้โฮ
เออ
อืม
ยังไม่โอนไป
ครับ
ค่ะ
แต่มีการอัดเสียงไว้
โอ้ ดีดี
แล้วก็เลยเอามาเหมือนกับเอามาเทียบให้ท่านเจ้าอาวาสฟัง
เรื่องราวเหมือนไหม?
เออ
เออว่าเสียงนี้ไหม เสียงอัน
รเสียงแบบ
เขา
นี้ไหม
นี้
บอกว่าเสียงคล้ายกันน่าจะเป็นคนเดียวกัน
เออเสียงคนที่โทรมาหรือว่าเสียงลูกน้อง
เสียงคนที่โทรมาเป็นเฮียบุญชัย
แต่เสียงลูกน้องเป็นเสียงนุ้ยนะ
คือคนที่โทรมาก็คือเรื่องราวก็คือเหมือนกัน
เสียงลูกน้องเสียง
ประมาณว่าจะถวายของเยอะ ๆ แบบนี้
ใช่
เออนู่นนี่ติดขัดเรื่องค่า
เหมือนกันเหรออุ๊ยตายแล้ว
ช่วงทอดกฐินนะพอดีอ่า
ขนส่ง แล้วปีนี้ไง ปีนี้พอโควิดเข้านะคุณผู้ชมเนอะ
ค่ะ
กฐินก็ไม่ค่อยได้ไปถึงวัดหลาย ๆ วัดไงพอกฐินจะไปถึงเนี่ยก็อาจจะอยากจะได้รับกฐิน
นี่ไง
อื
นั้นเนอะ
อืม
มๆ
แม่โจรนี่มันเลวจริง
นั่นแหละ
ๆนะ
เออ
ใช่
แม่
อ้าวเลวแล้วหันมามองหน้าฉัน น หันมามองทางจอสิเธอเผื่อโจรดูอยู่
ตอนนี้ฝากฝากคุณตำรวจด้วย
โอ้ตาย
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เออ
ให้เร่งติดตามไม่
อืม
อืม
ได้เลยแบบนี้คือทางวัดเองก็ ลำบากอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่านนทบุรีเองเนี่ยก็เหมือนกับเสี่ยงน้ำท่วมเหมือน
อืมๆ
ใช่ใช่
กัน
อืม
ถูกไหมก็ต้องอาจจะต้องมีปัจจัยเนี้ยเอาไปซ่อมบำรุงดูแล่
ใช
ถูก
เดือดร้อนอยู่
วัด แล้วยังมา
อืม
แล้ว
ถูกเนี่ยมิจฉาชีพทำแบบนี้อีกนะคะขอให้จับได้โดยเร็ว
อ่ะ ฝากคุณตำรวจด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ ข่าวแหกโค้ง